เออ เออ โอละวะโอ โอละวะโอ โอโอ โอ โอละวะโออาหรือโอเอ นะวะโอโอรัก นะรักโอนะพุทธา นะพุทธาหรือยอลือ ว่าโอ โอโอโอ โอ นะสังคมไทยกำลังเปลี่ยนหน่วยหมุนเวียนกลับ สังคมไทยกำลังเปลี่ยนตอนนี้หมุนเวียนกลับเพื่อรองรับ กับวิธีด้วยหน้าชีวิตใหม่ เออ สังคมเก่า เราเอื้อเฟื้อเนื้อแพ้เพื่อใจมีไอ้ไรแบ่งกันใช้ เรามาให้กันกิน รักเหมือนผี ดีเหมือนน้องกะข้องกันเหมือนญาติไม่เคยคาดอย่างน้ำจิต ทำเป็นนิจสิ้นนะหนุ่ยนะ เอาข้าวเปลือก แหลกปลาแห้งมาแบ่งกันกินเอาขี้มินแหลกกับอ้อย แล้วพลไปแหลกอ้อยพรี เอามันลาดใส่เรือเจวแล้วไปแลกกับข้าวนะหนุ่ยนะเออจริงนะ เอามันลาดใส่เรือเจวไปแลกกับข้าวเอามะพร้าวไปแลกกับกล้วย ที่มันสวยไปทางวี เอาเฮือกปลา แลกกับปลีกล้วยด้วยความยินดีให้หนึ่งปลีต่อสามเฮือก เลือกแลกกัน นะพอดูกับข้าวชาวนา เฮือพระอาบแม่ข้ามันหาบหลอดยองเขี้ยวนู่นนุ่ยฮะ เที่ยวจัดสรร นมสามตัวข้าวหนึ่งเลี้ยง ก็ถือว่าพอเพียงกันนมน้ำมันสามชิ้นยาว แลกกับข้าวหนึ่งเลี้ยงมันจริง นะมันเป็นวิธีของชาวไทยในอดีต เป็นจารีตประเพณี ไอ้สิ่งนี้ไม่ต้องเตียง เหมือนกับเศรษฐกิจของพอนั่นด้วยนะนั่นคือความพอเพียงล่อล้อมเลียงวิธีไทย ในการก่อน เออนี่ไง นี่คือสังคมไทย สังคมไทยในอดีตคือสังคมที่เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ สังคมมีน้ำใจ มึงนึกย้อนหลังไปเมื่อประมาณเราสักสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วนั่น เห็นไหม ยุคที่คนเรานั้นมีน้ำใจหน่อยเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่เออแบ่งปันกันกินรักกันเหมือนผีดีกันเหมือนน้องเออดังๆที่ไม่ใจเป็นญาติโกโอติกาอะไรกันแต่ว่าน้ำใจไม่กัน มีความสมานฉันท์มีเอื้อมใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่เออ ไม่ว่ามึงมีอะไร เคยมีอะไรไม่ว่าจะเป็นงานบวชเอองานแต่งงานเอองานตายเออ จัดกันแบบเรียบง่ายไม่ฟุ้งเฟ้อมันก็จะไม่มืดติดติดพานกันมันเออหมดเลยเลยแล้วพี่น้องชาวบ้านทุกคนพอรู้ว่า รุ่นนู้ก็มีงานยกตัวอย่างเช่นว่ามึงจัดงานบวชลูกเออ เออจัดงานบวชลูกเออพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านก็ช่วยกันเลยด้วยเอาเอาข้าวสารใส่หม้อเคี่ยวมาเออใครยังข้าวสารเอาผักมาเอาลูกแตงเอาแตงกวาเอาพืชผลเอาหยานัดเออเอาหัวลูกยาก็หัวลูกโนด พืชผลไม้กวักแกว่งแตงกวา พวกปักเก่งเลี้ยงพวกปักนู่ปักนี่พามาให้เจ้าวานพามาให้มึง เออมาช่วยเหลือมาช่วยเหลือเจ้าวานทีนี้เอาเปล่าก็ยังเปล่าก็เอาเปล่าก็ยังเออ ขี้มินก็คุดกันมาตั้งโกหรือว่าไกลก็คุดกันมาเออต้นข้าเออเออ กลูดเออหักกันมาตั้งคิก มาช่วยในงานมาช่วยในงานคือพวกนายให้ว่าเจ้าของบ้านไม่ปักเสือไร เขาอยู่กันแบบเอื้อเฟื้อเพื่อแพ้หน่อยทีนี้ไอ้คนไม่ได้ก็ช่วยแรกเนี่ยหน่อยเออช่วยปั้นเปล่าเออช่วยลิดเปล่าเออช่วยคูดเปล่าช่วยหาบน้ำรอน้ำจะไม่เจอเด็กมันไม่เหมือนในอยู่เห็นไหมไปหาบมาจากไรนุมาช่วยกันปั้นเตะช่วยเฉียดเหนือช่วยควันพัก รุ่มกันช่วยจำรุ่มกันจับ นี่คือความมีน้ำใจทีนี้ในฐานะที่คนเป็นเจ้าภาพต้องบอกมึงเป็นเจ้าภาพก็มึงควรยานมวันเล่นหน่อยทักถาหนึ่งเติบเติบถาใบบัว ก็เอาข้าวสารใส่หม้อเคี่ยวมากะตีข้าวสารไหวมึงก็ใส่ยานมกลับไป หรือไม่ก็เอาแกงใส่หม้อไป เป็นการแลกและแลกเปลี่ยนกัน นี่คือสังคมที่น่าอยู่สมัยเด็กหน่อยนะ ความรักความสามัคคีเก็บข้าวเกี่ยวข้าวไต้หน้าดำหน้าก็เรียกกันหน้าดำหน้าวานเห็นไหมมึงยังสิบห้าไหลกูยังสิบไหลไต้ของมึงกด ปอกของมึงเสร็จแล้วก็มันถึงโหมลงบนหน้ากูเออมึงอีตั้งปลาก็ไปโหมปลามึงปอกกูอีตั้งก็มาโหมปลากู เออเป็นการช่วยช่วยกันให้มึงลองคิดเลยว่ารุ่นลังๆไอ้เท่าหน่อยสมัยเด็กเวลาเขาวิใหญ่ไปอยากก็ต้องไล่ เออ ก็ไม่ได้ไล่ก็ไม่ไล่ ใช่ไหมไปใส่กันเข้าขาดเป็นจ้างย่างขาดเป็นคุณก็เหลือสี่คนห้าสิบคนแปดสิบคนร้อยคนมาช่วยกันห้าม ห้ามรื่นห้ามรื่นเฮ้สังคมนี้เออนุกจริงจะไม่จะเด็ก ก็กันห้ามรื่นได้แล้วจากกองบานก็ตำนุ่มหลดจงเขี้ยวตำหลดจงเขี้ยวไว้เลย แม่นู่นให้ให้มึงลองคิดเลยว่าสังคมนี้มันน่าอยู่สักเท่าใดนะ มีสิ่งไรกันเล็กปันกันกินเออสมมติว่ามึงอยู่เขาไม่เจอมึงปลูกกล้วยปลูกอ้อยทีนี้กูอยู่ลี่กูก็หาปลาได้ปลาผัดหนูผัดนี้ก็ปลาแห้งกูก็เล็กก็ ปลามึงเลยนู่นนี่ มึงทำหน้าฮะเอามาเล็กกับปลาแห้งกู มีอะไรก็เอามาแลกปันกันกินคือหมายความว่าเราไม่ต้องซื้อซื้อกันก็ได้ แต่เขาค่ายกันไม่แพง ก็ค่ายกันเผื่อผีค่ายกันเผื่อน้องเราอยู่ปันกันกินนั่นเอาปลีกล้วยมาแลกกับเบือกปลาแห้งร่องเอือกซ้ำเอือกต่อปลีไปเรียช่วยกันแลกเออเอาก้าวเหล็กกับวัวมันนี่กูจำได้นี่ ลุงหนวมที่แกอยู่พัทลุงแกอยู่ที่ลำปับนี่หน่อยชื่อชื่อหนวม เอาวัวมันล่าใส่เรือกันแล้วเล่นไปในบางบานรามวัวใส่ แกไปอยู่เป็นเดือนเออ มันล่าหนึ่งตั้งก้าวสี่เลี่ยงก้าวห้าเลี่ยง ปีปีหนึ่งแกไม่ใช่ว่าทำหน้าทางนี้แต่แกวัวมันไปเล็ก เออเออเมื่อไหร่นี้สังคมสมัยจะเด็กเขาอยู่กันน่าเอ็นดูคนทุกคนน่ารัก ป่าเชี่ยวปากนั่งโอ้โอ่งมาตั้งไว้ โอ่งไรโอ่งใส่น้ำ ป่ามาตั้งไว้เรือนหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยไม่ใช่เก็บตังค์กันแต่คนมาเก็บเป็นข้าว เอาโอ่งมาแลกข้าวโอ่งแลกข้าว จริงจริงนี่ นี่ที่มึงเล่นกันเกิดสังคมคนแต่เด็กสังคมคนแต่เด็กเพ่หน่อยนี่สังคมที่นี่พอมายุคนี้เล่นหน่อยนี่ ไอ้สังคมแบบนี้มันเหียบหายไปประมาณห้าสิบหกสิบปีแล้ว แต่ตอนนี้มันลบมาแล้วหน่อย อ๋อเออลบมาแล้ว มันลบมาเปลือไอ้โควิดแล้วมันพามาให้หนูนี่ เห็นไหมนี่มึงไปเลยแต่หน่อยในยุ สิ่งที่เราไม่เคยเห็นก็มันกลับเห็น สิ่งที่ไม่เคยเกิดก็มันกลับเกิด ยุคนี้สมัยนี้ชีวิตเดียวนี้นี่ก็เรียกว่าชีวิต New Normal บ้าเจ๋งเรื่องภาษาอังกฤษอ๋อ เป็นศัพท์เทคนิคที่เขาเล่นกันมาในยุคนี้หน่อยไอ้ไร New New Normal Normal New Normal New นี่แปลว่าของไม่ ของไม่เออ Normal Normal นั่นคือปกติ แล้วทีนี้เอาเอามาถึงรวมกันได้ว่าข้องไม่ที่เกิดขึ้นแล้วก็มาใช้กันเป็นปกติ อ๋อเออหลังจากโควิดมันมานี่หนุ่ยสิ่งที่มันไม่ฮ้อนเกิดมันก็มาเกิดขึ้นเออพอเกิดขึ้นแล้วก็กลายมาเป็นความปกติที่เราปฏิบัติกันอยู่ เราเอามาใช้กันอยู่ทุกวันหลังจากที่โควิดมันผ่านพ้นไปแล้วเช่นว่าการออกไปซื้อของการซื้อของกินเออมึงลองทำให้ใจเด็กขึ้นไหมเดี๋ยวนี้ไม่พักไปแล้วนี่ เออไม่พักไปอ๋อเดี๋ยวนี้ก็ซื้อกันแบบออนไลน์ดูหน่อย ไม่จังว่าเอามาจากไลน์ออนไม่ใช่ไลน์ออนคือออนแล้วคือสร้างทางโทรศัพท์วันนั้นเนี่ย อ๋อเออจะไม่แต่เด็กเขาเรียกว่าออฟไลน์ออฟมันคือออกไปข้างนอก ออกไปซื้อกันข้างนอกต้องไปที่ร้านค้าแต่ในยุคไม่ต้องแล้วยกหูโทรศัพท์เคร่งเหยียดผมจึงรุ่นเออหรือการทำงานในหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเดี๋ยวนี้ มีการเปลี่ยนแปลงเออเอางานไปทำที่บ้านไม่ปักทำอยู่ที่หน่วยงานไม่ปักหนังจับโจอยู่ที่นี่ทำเสร็จแล้วก็คอยพามารายงานตัวไหนหัว อ๋อเออนี่คือข้อที่มันเกิดขึ้นไหมหนุ่ยและก็ทำกันเป็นปกติกันแล้วเรื่องที่สำคัญเด้ไอ้หนุ่ยนี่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 วันนี้มึงตรงคนกูนี่ว่าเรามาเล่นกันนะแต่ใส่ก็มาเล่นกันไม่สะดวกคือแม่ตัวหน้ากากขนาดไม่เนี่ยนี่ เออเว้นวันนี้ก็ใส่กันจัง ว่ามันเป็นปกติไปเสียแล้ว เดี๋ยวนี้ใครออกจากเรือนลงรถไปไหนขึ้นรถขึ้นลงเรือขาไม้เม็ด เพื่อนเล่มันคนเรือเลยนั่น อ๋อเออสมัยแต่เด็กแต่จะใส่เม็ดเดินก็ว่าคนไม่บาย ก็ว่าคนใกล้คนไม่ดีคนที่ว่าเป็นลูกวันนลูกเป็นนูแต่ในอายุเคยออกจากเรือนถ้าไม่ใส่เม็ด เพื่อนสังเกตเพื่อนสังเกตกลายเป็นจุดที่เพื่อนเพ่งเล็งว่าโอ้ยนี่ไม่ทำตามเออมันกลายเป็นปกติมัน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 เป็นสิ่งที่ ติดตัวเสียแล้ววันนั้นนี่ โดยเฉพาะถ้ามึงสังเกตแล้วหน่อยนี่ คนยิงสิบคนเดินมาใส่ดังสิบ คนชายสิบคนเดินมา ใส่แต่สักสี่สักห้าเนี่ย คนชายเราประมาท อ๋อเออแต่ว่าคนยิงนี่ก็ก็ติดนิสัยติดนิสัย คนยิงทุกคนอยู่นี่พูดได้ว่าติดแมสแล้ว อ๋อติดแมสเด้อแต่คนชายเราเลยยังไม่ก็ติดแมสกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นไอ้นี่เป็นสิ่งที่ป้องกันหรือเจลล้างมือเห็นมาเดียวตุกรุด จำใจไปที่ไหนแค่นั้นแต่แม่ข้านมคลอกกูไปถือเล็กว่าเช้ากว่าป้าเจียวคนเดียวเท้าตัง อ๋อไปถือนมคลอกถือนมคลอกกันนี่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่การสั่งอาหารสั่งมากินที่รื่นก็เรียกว่าเดลิเวอรี่ แทนที่จะไปนั่งกินกันที่ที่ตามห้างไปนั่งกินกันตามที่ในร้านให้มันติดกันเขาไม่ไปกันแล้ว ไม่ไปกันแล้วเออเดี๋ยวนี้นี่นี่นี่ไอ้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 ที่เขากันเที่ยวกันกันนี่เพิ่งยกเลิกไปเล็กวันว่าชื่อเรียกว่าเรียกว่า คือวิวเนี่ยคือวิวไอ้นี่เป็นสิ่งที่ดี เมื่อสมัยแต่แรกคนเราไม่จะก็เที่ยวกันกลางค่ำกลางคืนไม่ไม่ กลางมาจึงไงอยู่เรื่อยอยู่เรื่อย ยิ่งเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นสาวเป็นนางก็เที่ยวกลางคืนก็ว่ามันยิ่งอรอก็ว่าไม่ดีพันนูพันนี้ นี่มายุคนี้สมัยนี้ ก็ว่า เราก็ใช้กฎหมายที่เรียกว่าเคอร์ฟิวแต่นี่เคอร์ฟิวมันยกเลิกแล้วเรื่อยด้วย แต่ว่าก็ทดลองที่มาวันที่มาวันก็จริงแหละใหญ่ปลื้อแต่หน่วยก็ปันนี้คุยบอกกันเสียเนอะ ก้องปันนี้นี่เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาไหมไอ้นี่เด็กก็เรียกว่า New Normal อ๋อเออ ที่นี่ สิ่งสำคัญที่ยิงว่าไรๆหรือนี่กูนึกแล้วภูมิใจบายใจใจ วันก่อน สภาวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุงรวมกับ บริษัทเวิร์กพอยต์แล้วก็อีกหลายๆคนแล้วก็จังหวัดวัฒนธรรมจังหวัดกัน เปิดตู้ปันสุขไหม ตู้ปันสุขเออตู้ปันสุขตู้ปันสุขนี้หมายความว่าปันความสุขให้กับคนอื่น คือหมายความว่าเป็นตู้ครอบครัวตู้กับข้าว มึงอย่างไรก็เอาไปใส่ไว้ในตู้เออเพื่อนไม่กินกับเพื่อนเมา เออ มึงยังนำมาขวักเขวงแต่ว่าก็ไปใส่ไว้ มึงอาจจะหยิบของที่ในตู้มา หยิบมาเที่ยหาอะไรที่ลื่นของเราอย่างก็เอาไปใส่ข้าว ก็เรียกว่าตู้ปันสุข อ๋อตู้ปันสุขเออคือคนพอมีกินก็เอามาใส่ตู้ไอ้พอมันเลือดใจก็แบ่งปันให้คนที่ลำบากคนที่ลำบากเมื่อรับไปกินแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนนิสัยกันสักนิดนิทาที่กูเว้นยังมั่งหน่อยแต่มันไม่มาก ใช่ปันเพลืออ๋อ คือรู้ไหมว่าในจังหวัดนี้มีกี่ตู้กี่ตู้ รู้ไหมรู้ไหม แล้วจะขับรถเวียนอ้าวป่าตุ้งด้วยตึบเอาตู้นั้นตีเอาตู้นั้นตีคิดว่าตามไปเล่ที่รุ่นโกงมันก็ร้านค้า ไอ้นี่ไม่ถูกเลยอ๋อเราก็เรียกว่าตู้ปันทุกอย่าละโมบโลภมากเอาเท่าแต่พอกินต่อเช้าก็มาใส่ไว้ลาวก็ไปเอาอืด อ๋อเออทีนี้เราก็เหมือนกันอย่าเท่าแต่ไปเอาเลยหน่อยๆอย่างไรก็ไปใส่ไว้เลยเออ มึงอะไม่ลูกแอปเปิ้ลก็จริงแล้วแต่ว่าเคยมึงยังมึงไปใส่ไว้ตามึงโม่ในลาดมันมันไปปลูกใครก็กินเหมือนกันเหรอ อ๋อเออโม่ในลาดใส่นมปังฮะก็มึงไปเอานมปังมา พอมึงไปเอานมปังแล้วก็ลูกโลโก้แกข้างเรือนมึงไปใส่ไว้มั่งแต่ จริงแบ่งปันแบ่งปันนี่เลยที่ก็เรียกว่าตูปันสุขนะทีนี้ถ้าคนเราต้องมีน้ำใจเอื้อเพื่อเพื่อแพ้กันพันนี้นะก็มันอยู่กันบาย สังคมนี้อยู่กันบายก็เพื่อความอะไรความเมตตาปราณี อันว่าความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็ไม่ก็ว่ามันลั่งมาเองเหมือนฝนจืนใจจากฟากฟ้าสุลาเลยมาสู่แดนดินเออนี่สิ่งนี้ไม่ใช่ใครบังคับนี่มันอยู่ในหัวใจ อ๋อจริงเหมือนกันเออจริงเหมือนกันแต่ว่าดีหนูนี่นี่ที่นี่ดาวที่สังเกตนี่ โคศกรัฐบาลแรงทุกวันที่กูกวัง ก็ว่าถ้าแบ่งเป็นสามสามกลุ่มคือกลุ่มผู้ใช้บริการกลุ่มผู้ให้บริการ หรือว่ากลุ่มผู้ประกอบการ กลุ่มที่สองคือกลุ่มหน่วยงานราชการหรือกลุ่มรัฐวิสาหกิจ และกลุ่มที่สามคือกลุ่มประชาชนเรา ตั้งสามหน่วยนี้อันหน่วยที่หนึ่งกับที่สองมันไม่ค่อยเปลือนเลย ผู้ให้บริการถ้าไม่ทำตามหลักถ้าไม่ทำตามกฎกติกาที่รัฐบาลตั้ง ก็สั่งหยุด อ๋อเออไม่ว่าจะเป็นอาบอบนวดร้านค้าศูนย์การค้านี่จำใช้ต้องจัดตามระเบียบ ตามกฎข้อระเบียบกฎหมายที่เขาออกทุกโต๊ะ เพราะถ้าไม่ทำก็ผิดก็ผิด ไอ้นั้นเราไม่ห่วง หน่วยราชราชการ ไม่ว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจหรือว่าอบตหรือว่าจังหวัดอำเภอหน่วยงานใจอะไรที่เราไปต่อเห็นไหมอย่างต่างจิ๋วอย่างต่างแพทย์อย่างถูกสิ่งทุกอย่างไว้บริการให้พี่น้องประชาชน เขาทำตามกฎหมายแต่ไอ้โม่เราเลยหน่วยที่มันทำตาหลอกลองอยู่เลย อ๋อจะเล่นหายหายปัสสาวะหนักมวยก็คือกาดมันตกแล้วนั่น กาดตกถ้ากาดตกระวังการข้อเลยหนูกีบอกไอ้เที่ย เสร็จแล้วไอ้โรคนี้มันลบมาลาวนะ ขันลบมาหนซ่องอ๋อมันไปวันนี้มันไปพัฒนากันมาแล้วหน่วยแต่เล็กไอ้ นี่ต่อต้านมันได้วิธีนั้นต่อต้านได้แต่แต่ประมาทที่ลังลำบากนะกุยบอกไอ้เสีย อ๋อเออนี่ไล่ห่านเลวกูไปไล่ห่านซอบแม่เอ้ยหนังทึ่งกันสดเล่ากันบูดวาดระวังแต่หน่อยเออระวังระวังนี่เรียกว่าซื้อมึงนี่นี่นี่เกินว่าก้าวออกเลยแต่เกินคุณนังเลย ยกเหลือเกินพิววันเดียวปอดกลางดึกขึ้นนั้นตีสิบสองตีหนึ่งเหยียดผมไปดูไปเปิดเพลงเต้นดิสโก้กันอยู่เลย หอมท่าทายนู่นนู่นคุยบอกกันเสีย มันอันตรายนะคุณบอกให้เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วตอนนี้เกิดขึ้นไหมเราปฏิบัติกันไหมก็หยุดให้มันถูกต้องเลยอย่าลืมและ อย่าลืมสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติคือใส่แมส กินร้อนชนตัวเองแต่เล็กก็ว่าชนกลาง ชนกลางไม่ได้เลยพอชนกลางมันติดกันเลยต้องใช้ชนตัวเอง กินร้อนชนตัวเองไปไหนต้องใส่แมสระยะห่างทางสังคมไปยื่นเข้าคิวเข้าก็ต้องไอ้เป็นระเบียบ ถ้าไม่ตื้อลักปฏิบัติพันนี้เลยหน่วยมึงจำไปจะกลับมาวันนี้แหละตายกันจังหู อ๋อเออนู่นตั้งประเทศนู่นคลักคลักอยู่เลย นี่ประเทศไทยเราเนี่ยอันดับหนึ่งของเอเชียเนี่ยเรื่องการจัดการไปนี้ นั่นเออในเอเชียนี่เราอันดับหนึ่งกัน นะ เราเก่งกันเรื่องสาธารณสุข ถ้าว่าจัดเข้าระดับโลกเราอยู่อันดับเดียว โอ้แค่เออไม่มึงลองคิดเลยนี่ แค่แค่เดือนเลย ประเทศไทยเรา ขาดแคลนคนที่ติดเชื้อ หาไหมหาไหม เพราะเราปฏิบัติตาม นี่ถ้าว่ายังก็ต้องสั่งข้าวมาจากต่างประเทศ <laughs> สั่งข้าว มาแต่รัสเซียมั่งมาแต่โม่ไปดาวะมามั่งมาแต่ตั้งหรือใช่ไหมนั่น แต่ไอ้คนที่อยู่ในประเทศเองไม่แล้ว อ่าเพราะเราปฏิบัติเราปฏิบัติตาม เราทำตามที่หน่วยอะไรการก็สั่งเพราะฉะนั้นข้อว่ากับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนและที่หนังแหล่นั่งที่แหล่อยู่ตัวนี้ ช่วยกันพี่น้องช่วยกันปฏิบัตินี่ความหวังดีจากวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุงจากสภาวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุงเออช่วยรณรงค์ให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยกันปกช่วยกันป้องช่วยกันหยุดตื้อปฏิบัติตามกฎกติกาอย่าให้มันพลาด แล้วชีวิตของคนไทยเราจะไปกันได้ช่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตู้ปันสุข ให้มันอยู่ยืนอย่างช่วยกันใส่ช่วยกันเอาแล้วก็ใช้กันอย่าเท่าแต่เอา อย่าเท่าแต่เอาของเพื่อนเอาของเองไปใส่กันไปใส่กันเข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจฮะเออเอาเพราะฉะนั้น ก็กว้างกับพี่น้องไว้เพียงเท่านี้
นะตู้แบ่งปันสั้นสางนทางสุขนะหน่อยนะ มันเกิดในยุคเชื้อโควิด เป็นสิ่งที่คิดขึ้นมาไหม เอาแบบอย่างสมัยเขานะเราชาวไทยมีสิ่งไร พืชอาหารสิ้นหน่อยเอามาแบ่งกินกัน แต่ขอร้องน้องและพี่ที่ไปรับ ท่านช่วยปรับสักนิด ช่วยกันคิดสร้างสรรค์ อย่าละโมบหรือโลภมากจากตู้ปันหยิบไปกันสองสามห่อ เอาแต่เพียงพอกิน
เออเจ้าที่กินพอ
นะเพื่อคนลังที่เข้ามาจะได้ด้วยนะหน่อยนะ มันเป็นการช่วยแป้เพื่อเอื้อตะวิน และตาที่บ้านมีพืชปักเหลือจากกินกินไม่สิ้น เอามาใส่ใส่ไว้ในตู้ปัน หยิบของเขาออกไปเราใส่กลับ เพื่อสลับแลกเปลี่ยน เวียนหมุนปัน เราคนไทยต้องช่วยเหลือนะด้วยนะ หน่อแป้เพื่อกันและไงตู้สั้นปันสุขสู้หนุ่ยเออ อยู่ยืนนาน ให้ตู้สั้นปันสุขสู้หนุ่ยเออจะได้ตั้งอยู่ยืนนาน